นางเอกลูกรักแม่จีนออกงานล่าสุด สวยจิกกล้องแตกใครก็ต้องมอง เป็นที่พูดถึงสะเทือนโซเชียลอีกแล้วเมื่อจ้าวลู่ซือ นางเอกดาวรุ่งมาแรงแห่งวงการบันเทิงจีน ปรากฏตัวต่อสาธารณชน โดยวันที่ 13 มกราคม จ้าวลู่ซือเดินทางมาร่วมงานเวยป๋อไนท์ปี 2023 แต่หลายคนโฟกัสคือแฟชั่นการแต่งตัวของเธอที่ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเช่นเคย คราวนี้จ้าวลู่ซือในลุคสวยแซ่บปนน่ารักขี้เล่น ในชุดเดรสโอกูตูฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนปี 2023 ของเวอร์ซาเช่ งานนี้ทำเอาเหล่าช่างภาพกดชัตเตอร์กันรัวๆไม่หยุด